สวัสดีครับ อยู่กับผม Dudu ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแลก skin PTR นะครับ X Alan Walker นะครับ นี่ครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับก็ ให้เพื่อนๆ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ delta force dot garena dot com เนี่ยนะครับ อ่าพอเราเข้ามาแล้วปุ๊บ เราก็ กดล็อกอินแลกรางวัลทันที ครับ ก็เพื่อนๆก็กรอก ไอ ดี ของเพื่อนๆไปนะครับ แล้วก็โค้ดมาใส่ครับ เป็นโค้ดที่แลกได้วันที่ แปด สิงหาเนี่ยนะครับ ก็รีบๆไปแลกกันด้วยนะครับ นี่พิมพ์ไป เสร็จปุ๊บก็กดที่คำว่าไปแลก อ่า เขาบอกว่ารับรางวัลสำเร็จ แล้วก็เราก็ไปเช็คในข้อความในเกมครับ อ่า ผมก็เข้า Garena Delta Force เข้ามาครับ อ่า เสร็จปุ๊บ ผมก็ไปเช็คที่กล่องจดหมายนะครับ
Let's rock.
นี่ครับ ก็จะอยู่นี่ รางวัลกิจกรรม นี่เห็นไหมครับ PTR สามสิบสอง O Habit นี่นะครับ ปุ๊บแล้วก็กดเคลมครับ อ่า เราก็จะได้ skin มา อ่า เรียบร้อยครับ skin ก็จะประมาณนี้เลยครับ สวยนะครับ เป็น skin แบบว่า สะท้อนแสงนะครับ แบบว่า มันๆวาวๆนะครับ นี่เป็นไง นี่มีคำว่า Alan Walker ด้วยนะครับ นี่เห็นเปล่า อย่างเท่ โอเคครับ ก็ ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ